ยินดีต้อนรับกลับสู่ Ms Auto Review วันนี้เราจะพาคุณไปชมหนึ่งในรถกระบะขนาดเล็ก ที่ถูกจับตามองมากที่สุด ในตอนนี้ ซูซูกิ จิมนี่ ปิกอัพ สองพันยี่สิบหก ถ้าคุณเป็นแฟนของรถออฟโรดขนาดกระทัดรัด ที่มีดีไซน์เท่และใช้งานได้จริงบอกเลยว่าคลิปนี้ห้ามพลาด มาเริ่มกันที่ดีไซน์กันก่อนเลย ซูซูกิ จิมนี่ ปิกอัพ สองพันยี่สิบหก ยังคงเอกลักษณ์ความเหลี่ยมแบบคลาสสิกจากรุ่น เอส ยู วี เอาไว้ได้อย่างครบถ้วน พร้อมปรับโฉมใหม่ ให้กลายเป็นกระบะขนาดเล็กที่ดูบึกบึนโดดเด่น ด้วยไฟหน้าเลดทรงกลมกระจังหน้าตั้งตรง และกันชนสีดำขนาดใหญ่ที่เสริมความดุดันด้านท้ายถูกปรับเป็นกระบะที่เพิ่มความสามารถในการบรรทุกและถึงแม้จะเปลี่ยนเป็นกระบะแต่ยังคงความสูงจากพื้นความกว้างของโป่งล้อ และโครงแชสซีแบบ แอล เอ ดี ดี อี อาร์ เอฟ อาร์ เอ เอ็ม อี ที่พร้อมลุยทุกสภาพถนน เรื่องสมรรถนะก็ไม่แพ้กันจิมนี่ปิกอัพใช้เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตรสี่สูบไม่มีเทอร์โบจับคู่กับเกียร์ธรรมดา ห้า สปีด หรือเกียร์อัตโนมัติ สี่ สปีด ถึงแม้พลังจะไม่จัดจ้านแต่จุดเด่นของรถรุ่นนี้คือความสามารถในการลุยซูซูกิใส่ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ All Grip Pro พร้อมเกียร์ช่วยลดรอบมาให้แบบมาตรฐานช่วยให้ไต่หินลุยโคลน หรือลุยหิมะได้อย่างมั่นใจด้วยน้ำหนักตัวที่เบาและขนาดกระทัดรัดทำให้มันขับสนุกและควบคุมง่าย บนเส้นทางออฟโรด ภายในห้องโดยสารยังคงความเรียบง่าย และเน้นใช้งานจริงวัสดุภายในเป็นพลาสติกแข็ง ทนทาน พร้อมปุ่มควบคุม ที่ใช้งานง่ายระบบอินโฟเทนเมนต์ทันสมัยรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แม้จะไม่มีเบาะหลังแต่พื้นที่ด้านหน้าให้ความรู้สึกกว้าง และนั่งสบายจิมนี่ปิกอัพคันนี้ถูกออกแบบมาเพื่อคนที่ต้องการรถลุยแบบจริงจังไม่เน้นหรูหราแต่ใช้งานได้ครบ และที่น่าสนใจที่สุดคือเรื่องราคาแม้จะยังไม่มีประกาศราคาอย่างเป็นทางการ แต่คาดว่าจะเริ่มต้นประมาณ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น ถึง แปดแสนแปดหมื่น บาท ขึ้นอยู่กับตลาดและรุ่นย่อยถือว่าเป็นหนึ่งในรถกระบะ สี่ เอ็กซ์ สี่ ที่ราคาจับต้องได้มากที่สุด พร้อมกับความเชื่อมั่นในคุณภาพของซูซูกิที่คนไทยไว้วางใจมายาวนาน แล้วคุณล่ะคิดยังไงกับ ซูซูกิ จิมนี่ ปิกอัพ สองพันยี่สิบหก คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆ จากเราที่นี่ Ms Auto Review ขอบคุณที่รับชมแล้ว เจอกันใหม่ในคลิปหน้า